เนื้อคู่ของคนธาตุน้ำ กรกฎ พิจิก มีน จะมาเมื่อไหร่ ธาตุน้ำในเรื่องความรัก ธาตุน้ำเป็นพลังแห่งความรู้สึก อารมณ์ ความลึกซึ้ง และความผูกพัน เนื้อคู่ของคนธาตุน้ำมักมาในรูปแบบความสัมพันธ์ที่ดึงดูดกันทางใจ เหมือนเจอกันแล้วเข้าใจกันโดยไม่ต้องพูดเยอะ แต่ก็มักมาพร้อมกับการรอเวลา เพราะธาตุน้ำคือความลื่นไหล ไม่ได้รีบเร่งเหมือนธาตุไฟ เนื้อคู่จะมาเมื่อไหร่ สำหรับคนธาตุน้ำ ไพ่และดวงมักบอกว่า เนื้อคู่จะเข้ามาในช่วงที่คุณเปิดใจ และปล่อยวางจากความเจ็บปวดเดิมๆ มีเกณฑ์ว่าเจอในช่วงที่ชีวิตคุณกำลังเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ เช่นย้ายงาน เรียนต่อ เริ่มต้นสิ่งใหม่ หรือเดินทางไกล ช่วงเวลาที่เด่นคือปลายปีถึงต้นปีใหม่ เพราะเป็นจังหวะของน้ำเปลี่ยนทิศ และบางคนอาจเจอในช่วงหน้าฝน ซึ่งเป็นจังหวะของพลังธาตุน้ำโดยตรง ลักษณะของเนื้อคู่ เขาจะเป็นคนที่อบอุ่น จริงใจ และคอยรับฟัง มีเสน่ห์แบบเงียบๆ ไม่ได้หวือหวา แต่เข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกปลอดภัย ความสัมพันธ์จะเริ่มจากการค่อยๆรู้จัก ค่อยๆพัฒนา มากกว่าการรักแรกพบ เนื้อคู่ยังไม่มาเร็วทันใจ แต่จะมาในจังหวะที่คุณพร้อมทางใจ และมักจะมาในช่วงการเปลี่ยนแปลงชีวิต โดยพลังดาวชี้ไปที่ปลายปีหรือต้นปี เป็นจังหวะสำคัญค่ะ